ไหน
ร้อนไหมคะ <laughs>
สี่สิบองศา
เอาขาอย่างเดียวก็ได้มั้ง
ใหม่ๆจะร้อนนะเข้ามาจะจะปกติแล้ว
อ๋อ แป๊บน้ำกันค่ะ โอ้ อาบน้ำยังไงวะเนี่ย คุณดู
กินแล้วเนี่ย กินแล้วเนี่ย
อาบน้ำยังไงคะ อ๋อเปิดฝักบัวเหรอ ยังไง ยังไงคะทำไม่เป็น อ่ะเดี๋ยวลองเนาะ เปิดตรงไหน แล้วน้ำไปไหน อ๋อ เก็ตไหม นี่ปิดนะคะเดี๋ยวนะดูนะคะตรงนี้เปิดนะคะน้ำก็จะมาตรงนี้โอเคไหม โอ้เย็นค่ะ เย็นค่ะ เย็นนะคะ ปิดก่อนนะคะ น้ำน้ำมาจากภูเขาอะมันก็เย็นนะสิคะอืมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะ